ค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ นี่นะคะแม่ดาก็ได้มาเจอรังต่อนะคะ มาเก็บเห็ด ต้องคอยระมัดระวังนะคะ นับดูแม่ของมันนะคะ ถ้าลุมมาทั้งแม่หมดทั้งหลังนี้ ถ้าไม่ไปนอนโรงพยาบาล <laughs> ก็คงจะไม่รอดแล้วนะคะ ดูแม่ของมันนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมที่จะ ปกป้องรักษารังของมันนะคะ ไม่ให้ใครไปใกล้นะคะ โอ้น่ากลัวมากเลยนะคะ เราต้องคอยระมัดระวังแบบนี้แหละค่ะ ไปหาหน่อไม้หรือว่าไปหาเก็บเห็ดเข้าป่านะคะ อันตรายรอบด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งูหรือว่าตะขาบหรือว่าแมลงป่อง แล้วก็แม่ต่อนะคะ นี่มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ อันตรายมากเลยนะคะ โชคดีที่แม่ดามองเห็นก่อนนะคะ ไปหาเก็บเห็ดต่อนะคะ นี่ดูแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ทั้งป่ารก ทั้งอะไรต่อมีอะไรนะคะ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เห็ดหรือเปล่าเนาะนะคะ โอ้นี่นะคะ ใต้ต้นมะเดื่อนะคะ มะเดื่อก็สุกเต็มดินนะคะ มะเดื่อนี้ก็กินได้นะคะ พวกสัตว์ พวกปลา พวกหอยนะคะ ถ้ามีต้นมะเดื่อนี้ก็อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ แหล่งอาหารทั้งนั้นเลยนะคะนี่ โอ้ปลาเล็กปลาน้อยวิ่งอยู่นะคะ ปลาเล็กปลาน้อยก็วิ่งอยู่ค่ะ อึ๊บ โอ้มีขุยจิ้งหรีดด้วยนะคะ นี่ ลองขุดดูสิ เจอตัวไหม หน้านี้ก็เป็นหน้าจิ้งหรีดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาเสียมไปขุดนะ เจอหรือยัง อุ้ยลึกมากค่ะ ถ้าไม่เอาเสียมมาขุดก็คงไม่ได้หรอกเนาะ ลึกมากเลย ไม่เจอเลยนะคะเห็ด ไม้อะไรเนาะอันนี้นะคะ อืมป้องยาวมากเลย